ท้องฟ้าเหนือตัวเมืองพิษณุโลกมีฝุ่นควันปกคลุมนะคะวัด พี เอ็ม สองจุดห้า ขออภัยค่ะวัด พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้ได้ สี่สิบสองจุดห้า นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพ ผู้ว่าพิษณุโลกบอกว่า ปัญหาฝุ่นควันรุนแรงมากขึ้นนะคะส่งผลกับผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจซึ่งตอนนี้พบปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรค่ะทั้งแปลงอ้อยข้าวและข้าวโพดข้าวมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดนะคะส่วนข้าวโพดอยู่ในพื้นที่สูงอยู่ในพื้นที่ชายขอบการเผาข้าวโพดทำให้มีโอกาสลุกลามเข้าไปในเขตป่าได้ สำนักงานเกษตรจังหวัดจึงส่งเสริมการรับซื้อ เศษวัสดุทางการเกษตรแต่ปัญหาที่พบก็คือขาดแคลนเครื่องจักรสำหรับการอัดฟางนะคะการเร่งทำนาปีนาปรังข้อจำกัดของสภาพพื้นที่จึงพยายามจะสร้างความเข้าใจกับเกษตรกรค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลไกนี้ หน่วยงานที่รับผิดชอบในด้านนี้โดยตรงก็คือทางเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าพอพูดไปแล้วก็ให้ พี่น้องเกษตรกร ไปเอาฟางมาขาย มันจะมีปัญหาเรื่องตามมาอีกเยอะ เช่นเรื่องของการเก็บฟาง การอัดฟางนะครับ เรื่องของการขาดแคลนเครื่องจักร อัดฟาง เรื่องของระยะเวลาเร่งด่วนในในการทำนาที่จะต้องให้ได้ รอบระยะเวลาระหว่างนาปีกับนาปังที่จะต่อเนื่องนะครับ
นอกจากจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะจังหวัดสุโขทัยก็ประสบปัญหาฝุ่นควันเมื่อวานนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูงเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะสำหรับประเทศไทยที่จังหวัดสุโขทัยคุณภาพอากาศอยู่ที่ระดับสีส้มเริ่มเป็นเกณฑ์ที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพค่ะ